ให้ลูกด้วยให้ลูกด้วยค่ะ น้องด้วยเยอะหน่อยนะ ทรงผมจะ ได้ไม่ มานี่ลูกมานี่มานี่นี่อย่าไป20
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ได้ยังได้ยัง
เอ๊ะเรียกเลย วันนี้ก็ดีใจนะคะ ที่เห็นรอยยิ้มทั้งผู้ให้และผู้รับ นะคะ ชื่นใจค่ะ ที่ได้เห็นเด็กๆ วันนี้ก็เขายิ้มแย้มแจ่มใสเขามีความสุขนะคะ
ชาวบ้านก็สบายเราก็สบาย happy
โยมแม่ดีใจมากที่ได้มาแจกคนแก่เด็กๆนะคะ เห็นแล้วก็แบบ มีความรู้สึกดีค่ะ อิ่มบุญ
รู้สึกดีใจค่ะ ที่เห็นทุกคนมีความสุข แล้วก็ดีใจที่ได้มาแบ่งปันความสุขให้กับพวกเขานะคะ
ความสุขใจ จากการให้กับความสุขใจที่ได้มา พบสิ่งธรรมชาติที่เป็นธรรมชาติที่เราไม่ต้องไป จัดสรรนะคะก็ถือว่าเป็นความสุขที่ล้ำเลิศละสำหรับวันปีใหม่
มาแจกของนะคะก็แบ่งกันกินแบ่งกันใช้รู้สึกว่าเด็กที่เนี่ยค่ะแล้วก็ชาวบ้านเขาก็มีความรู้สึกดีใจเราก็รู้สึกดีใจกับเขาด้วยค่ะที่เขาได้รับของแล้วก็ได้รับเงินที่เราแจกค่ะ
ขอบคุณเจ้าภาพมากๆนะคะ
ขอบคุณ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านค่ะ ที่มาบริจาคของให้เด็กๆและ ชาวบ้านเราค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
โอชงยาฉาย
เริ่มนาจแห่ง ทานบารมีนี้ขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความโชคดี นะปราศจากสรรพทุกข์สรรพโศกสรรพโรคสรรพภัยสรรพเคราะห์สิ่งใดๆจะได้มากำกาย นะจงเป็นผู้เจริญด้วย นะพรสี่ประการคืออายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติปรารถนาสิ่งใด อันเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงทุกประการเทอญ